สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกวันที่ สิบหกเดือนสี่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับแนวทาง นิเคอิเช้า vip กับนิเคอิบ่าย vip นะครับ กับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจาก ศูนย์ถึงเก้า คัดได้เหลืออยู่แค่สองตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลข น่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ครับก็มาดูผลออก ผลออกนิเคอิเช้า vip ออก สามหกสามหกเจ็ด นะครับ สามหกสาม หกเจ็ด ก็ถือว่าแนวทางของผมหลุดนะครับสำหรับรอบเช้า vip นะครับ ผมต้องก็ ก็กราบขอโทษขออภัยสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับสำหรับนิเคอิเช้า vip นะครับ เรามาดูรอบบ่ายนะครับ รอบบ่ายผลออก สามเจ็ดเจ็ดสองหนึ่ง นะครับ สามเจ็ดเจ็ดสองหนึ่ง ก็ถือว่าแนวทาง เลขสามเข้าเลขวิ่งตัวเน้นนะครับ เข้าวิ่งอย่างเดียวนะครับ ส่วนสองตัวที่ผมไม่ได้เน้นนะครับ ก็เข้าวิ่งรูด นะครับ อันนี้ก็ถือว่าแนวทาง ตัวเน้นไม่เข้าเนาะนะครับ เข้าตัวที่ไม่ได้เน้นนะครับ ครับก็มาตามกันต่อสำหรับแนวทางในวันที่ สิบเจ็ด นะครับ วันที่ สิบเจ็ด เดือนสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับกับสองแนวทางเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นนิเคอิเช้า vip นะครับ แล้วก็ นิเคอิบ่าย vip นะครับ ครับก็มาดูกันนะครับวันนี้ชุดวิน นิเคอิเช้า vip นะครับชุดวิน หกเจ็ด แปดสี่ห้านะครับ หกเจ็ด แปดสี่ห้า เลขเด่นนะครับผมให้ที่หกกับเจ็ด ก็เน้นในที่เลขหกนะครับ เน้นในที่เลขหกก็จับไปเลยสามชุดเนาะนะครับหกก็เป็น หกแปด หกสี่ หกห้า นะครับส่วนท่านชอบเลขเจ็ดท่านก็จับที่เลขเจ็ดก็เป็นเจ็ดแปด เจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดห้า ก็อย่าลืมนะครับเลขเด่นมาด้วยกันนะครับ ระวังนะครับก็ติดไว้บ้างนะครับสำหรับเลขเด่น เน้นในที่เลขหก ไหนที่ผมเน้นเลขหกผมก็กลัวแต่เลขเก้านะ นะครับ นั่นตัวที่ผม จับสามตัวนะครับจับสามตัวผมจับให้ที่ สี่หกแปดนะครับ สี่ หกแปด ส่วนอีกเลขเจ็ดนะครับก็เป็นตัวกันเนาะก็ไม่มีในชุดวินนะครับ เลขศูนย์ ก็จะเป็นศูนย์เจ็ดห้า ศูนย์ห้าเจ็ด คือเจ็ดตัวนี้เนาะในชุดวินมีเจ็ดห้านะครับแต่เลขศูนย์มันไม่มี นะครับ ฉะนั้นตัวที่ผมชอบอันนี้ก็คือชอบ หกแปดนะครับหกแปด กลับไปกันต่อที่นิเคอิบ่าย vip นะครับบ่าย vip ก็ ชุดวิน สามสี่ หนึ่ง แปด เก้า เลขเด่นสามกับสี่ นะครับเลขเด่นสามกับสี่ ดังนั้นตัวที่ผมเน้นให้ผมเน้นที่เลขสี่นะครับก็จับเหมือนกันนะครับสี่หนึ่ง สี่แปด สี่เก้า สามตัวผมให้แปด สามตัวผมจับให้สองชุดนะครับ ก็เป็นแปดสี่เก้า แปด สามเก้านะครับสามเก้าก็คือเลขเด่นอีกตัวนะครับซึ่งผมเน้นในที่สี่เก้า นะครับ เน้นในสี่เก้าส่วนสี่เก้าก็ชุดนี้นะครับ ส่วนเลขเด่นอีกตัวก็สามเก้านะครับ ถ้าจะตัดเล่นก็เอานี่ไปตัดเล่นก็ได้นะครับ สามตัว เลขเด่นนะครับสังเกตดูเลขเด่นเนาะหกกับสี่อาจจะมาด้วยกันหกสี่เก้าสี่ หกสี่เก้าสี่ เจ็ดสามเจ็ดสี่ แต่เจ็ดสี่ก็จะเป็นชุดนี้นะครับเพราะว่าผมไม่ได้จับเลขเจ็ด หรือใครต้องการเพิ่มเติมก็จับเอาในชุดวินเลยนะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดี ในวันที่ สิบเจ็ด เดือนสี่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับหยิบจับตัวไหนไปใช้ ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ